ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับข้อดีข้อเสีย กับการ ฝากเหรียญลงทุนใน โปรแกรม Binance Savings นะคะ ก่อนอื่นนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ติดตามนะคะ วิดีโอก่อนหน้านี้หรือหลายๆวิดีโอที่แอดมินได้ทำแนะนำไว้นะคะ ก็ อาจจะลองไปทำกันดูนะคะ แต่ว่า ในส่วนนี้นะคะแอดมินก็จะมาพูดถึงในข้อดีข้อเสียนะคะ ในข้อดีก็จะมีข้อเสียนะคะ ในข้อเสียก็จะมีข้อดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควร ที่จะ รู้นะคะในส่วนของก่อนที่เราจะทำการลงทุนนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับข้อดีนะคะของ Binance Savings นะคะ แน่นอนนะคะในในส่วนของการใช้งานโปรแกรมนี้นะคะ เราก็ต้องทำการเปิดสมัคร เข้าบัญชีของตัว Binance นะคะ ซึ่ง ตัว Binance นะคะก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์นะคะที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าเป็น บริษัทที่ค่อนข้างที่ ใหญ่นะเป็นเป็นเป็นแพลตฟอร์มดีกว่าเนาะเป็นแพลตฟอร์มนะคะที่ใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะ มีเหรียญ เขาเรียกว่ามีเหรียญสกุลนะคะ Binance นะคะเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีหลากหลายนะคะผลิตภัณฑ์นะคะที่สามารถเข้าใช้งานในส่วนของตัว Binance นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเทรดนะคะ เทรดซื้อขายแลกเปลี่ยนคู่สกุลเงินนะคะ การทำ pool ต่างๆนะคะ การทำ Staking นะคะ การทำ เทรด spot อะไรหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งแบบมันมีมากมายเหลือเกินนะคะ ในส่วนของตัว Binance นะคะ และหนึ่งในนั้นนะคะ ก็มีในส่วนของโปรแกรมนะคะ Binance Savings นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมนะคะ ที่เราทำการฝากเหรียญนะคะ แล้วก็ได้รับดอกเบี้ยนะคะ เหมือนกับเรานำเงินนะคะ ไปฝากในธนาคารนะคะ แล้วก็ได้รับ ดอกเบี้ยตอบแทนมานะคะ ซึ่งนะคะก็จะมีอยู่สองโปรแกรมนะคะสำหรับตัว Binance Savings นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว Flexible Saving นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว อ่า Lock Saving นะคะ ซึ่ง ในส่วนของสองตัวนี้นะคะ มีความแตกต่างหรือว่ามีข้อดียังไงนะคะ ลองย้อนกลับไปดู วิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับ วันนี้นะคะที่อย่างที่บอกเนาะก็ในส่วนของข้อดีนะคะก็คือระหว่างที่เราฝากเงินไว้ในโปรแกรม Binance Savings ตรงนี้นะคะเราก็จะได้รับผลตอบแทนหรือว่าดอกเบี้ยนะคะ เป็น รายปีนะคะแต่ว่าเขาจ่ายให้เราเนี่ยเป็นรายวันนะคะสามารถทำการ ฝากถอน ตอนไหนก็ได้นะคะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขโปรแกรมที่เราเข้าไปฝากนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นนะคะเขาเรียกว่ามันมีความยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ มีความน่าเชื่อถือนะคะในส่วนของการฝาก กินดอกเบี้ยนะคะกับตัว Binance Savings นะคะแล้วก็มีระบบที่ สามารถตรวจสอบ ได้ชัดเจนนะคะว่ามี transaction นะคะเป็นแบบไหนนะคะจ่ายดอกเบี้ยวันละเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็จะมาดูในส่วนของตัวอย่างเนาะที่เราทำการฝากนะคะก็อย่างที่บอกเนาะมีสองโปรแกรมให้เราทำการเลือกนะคะก็จะมีแบบการแสดงรายการ transaction แบบ เรียลไทม์ให้เราได้ดูนะคะว่าแบบเรามีจำนวนเงินลงทุนอะไรเท่าไหร่ยังไงนะคะได้รับผลตอบแทนเป็นยังไงนะคะซึ่งสามารถเข้ามาดูในรายละเอียดตรงนี้ได้นะคะตรวจสอบได้ชัดเจนเนาะแล้วก็ เว็บเป็นระดับ world class นะคะเป็นที่รู้จักแล้วก็มีปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างใหญ่ ค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีหลากหลายเหรียญสกุลเงินดิจิตอลนะคะให้เราเลือกนะคะด้วยนะคะเราเข้ามาที่ตรง Saving ตรงนี้นะคะก็จะมีหลากหลายเหรียญเลยให้เราเลือกที่จะฝากเงินเข้าไปนะคะแล้วก็ในส่วนของโปรแกรมนะคะก็อย่างที่บอกมีแบบสองรูปแบบนะคะซึ่ง ข้อดีข้อเสียก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้เนาะในส่วนของตัวข้อดีนะคะมาดูข้อเสียแล้วก็ความเสี่ยงกันบ้างเนาะในส่วนของ ข้อเสียตรงนี้นะคะก็คือในแต่ละเหรียญนะคะ ในการฝากนะคะมันก็จะมีช่วงระยะเวลาที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าต้องมีการคอยอัปเดต manage monitor กันนะคะเพราะว่าอย่างวันนี้เนี่ยมันอาจจะมีเหรียญในส่วนของตัวสมมุติว่าเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี เนาะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าวันถัดไปเนี่ยมันอาจจะลดลงนะคะหรือว่าเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี ไม่สามารถทำการ ฝาก saving ได้นะคะซึ่งมันจะมีตัวกำหนดนะคะแล้วแต่ช่วงเวลาที่เราเข้ามาทำการฝากนะคะแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเนาะเวลาที่เราทำการฝากตรงนี้เนี่ย สมมุติว่าเราเห็นผลตอบแทนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วเราอยากจะทำการฝากเหรียญตรงนี้มาเนาะซึ่ง สกุลเงินนะคะก็เป็นส่วนสำคัญนะคะเพราะว่าการที่เรา นำ เหรียญเข้ามาโฮไว้เนี่ยก็คือ ข้อข้อดีของมันก็คือเราได้เขาเรียกว่าได้รับดอกเบี้ย เป็นผลตอบแทนรายปีแล้วก็ได้รับทุกวันเนาะอ่ะข้อดีมันจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าข้อเสียเนี่ยบางทีเนี่ยเราไปซื้อมาสมมุติว่าเราอยากจะลงเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี หรือว่าแบบเหรียญ อ่า Ethereum อะไรต่างๆเนี่ยสมมุติว่าเราเห็นผลตอบแทนตรงเนี้ยมันเยอะใช่ไหมคะแล้วเราไปซื้อมาสมมุติว่าตอนเนี้ยเอายกตัวอย่างง่ายๆอย่างตัว Ethereum นะคะหนึ่ง Ethereum เนี่ยประมาณสองร้อยเหรียญอย่างเงี้ยเราซื้อมาหนึ่ง Ethereum มาเพื่อมาลงทุนใน Saving แบบนี้แต่ว่าพอถึงตอนนั้นเนี่ย เหรียญ Ethereum นะคะลดมูลค่าลงเหลือหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยเงินทุนของเราก็เหมือนกับว่าหายไปหนึ่งร้อยแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเราก็ยังได้รับผลตอบแทนดอกเบี้ยตรงเนี้ยคืนมาอยู่แต่ว่ามันจะ ปรับขนาด เล็กน้อยลงมันก็เหมือนกับการเทรดนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปทำการเทรดซื้อขายนะคะเพียงแต่โฮเหรียญไว้นะคะเราก็ได้รับ ได้รับผลตอบแทนมานะคะซึ่งความเสี่ยงในการลงทุนตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยเลยทีเดียวนะคะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเหรียญที่เราเอาไปโฮไว้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆในเว็บนี้นะคะถือว่าเยี่ยมยอดนะคะก็ หมดปัญหาในเรื่องของการแฮกเกอร์นะคะหรือว่าแบบเว็บปิดหนีอะไรประมาณนี้ก็จะไม่มีในส่วนของตัวใน Binance นะคะ แล้วก็ความเสี่ยงในเรื่องของเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆนะคะเราก็ต้องเข้ามาอ่านเงื่อนไขให้เข้าใจก่อนนะคะก่อนที่เราจะทำการลงทุนเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะมันก็จะมีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะน้อยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถอลองเข้าไปดูได้นะคะซึ่งมีวิธีการใช้งานค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็ในส่วนของขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยไม่ซับซ้อนแล้วก็มียังมีเขาเรียกว่าหลากหลาย ฟังก์ชันให้เราได้เลือกนะคะถ้าเราไม่สนใจในเรื่องของตัว Binance Savings นะคะมันก็จะมีในส่วนของตัว อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Staking นะคะการทำ pool นะคะการยืมนะคะแล้วก็การเทรดอะไรต่างๆนะคะก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บ Binance ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจเนาะก็ลองเข้าไปทำการสมัครแล้วก็เข้าไปเล่นใช้งานกันดูนะคะ อ่าสำหรับวันนี้เนาะในส่วนของอ่าการรีวิวเนาะข้อดีข้อเสียของ Binance นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ่าก็ลอง เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะที่ใครที่สนใจนะคะอยากจะมาโฮเหรียญไว้ในเว็บ Binance นะคะก็ลองลองไปใช้งานกันดูเนาะใครมีคำถามสงสัยนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปนะคะหรือว่าอยากจะให้แอดมินเพิ่มเติมส่วนไหนนะคะก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปเช่นกันนะคะหรือว่าอยากจะแวะเวียนเข้ามาสอบถามหรือว่าพูดคุยกับแอดมินนะคะก็มี contact ไว้ให้ทางด้านล่างใต้คลิปเช่นกันนะคะก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ